สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังชั้น สิบสี่ M Tower ศูนย์การค้า M Sphere ทรงเป็นประธานการประชุมวิชาการและทอดพระเนตรนิทรรศการ การพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญเหรียญสดุดีพระกรณียกิจ ด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรม การส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์ รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรม ตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทย ที่ทรงได้รับการถวายจากนางโอเดร อาซูเล่ ผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติในกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาจัดแสดงร่วมสนับสนุนสินค้าไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการและคนในชุมชน ให้มีรายได้ รวมทั้งทรงฝากชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบ ที่ต้องสวมใส่ให้เหมาะสม ถูกต้องตามวาระและโอกาส
ฝาก ชุดไทยไว้กับทุกท่านด้วย ฝากชุดไทยพระราชนิยมแปดแบบ ไว้กับเด็กๆแล้วก็ สตรีข้าราชการทุกท่าน พระองค์ท่านทำไว้อย่างดีเยี่ยมแล้ว เพราะว่าท่านอยากให้ชุดไทย ยืนคู่กับชุดกิโมโน ยืนคู่กับกี่เพ้า ยืนคู่กับ สารี ให้คนได้รู้ว่านี่คือวัฒนธรรมของเรา